ย้อนเวลากลับไปตอนตอนวัยเด็กอะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ปากหมามาก ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเพื่อนกันนี่คือปากเหี้ยมาก <laughs> แป้งผมโตมาในบางลำพูนะ แต่ก่อนเนี่ยใครไป search Google นะ จะรู้ว่าแม่ค้าบางลำพูปากจัด
อา
ผมว่าสมัยก่อนมันคงเป็นการเล่ากันมา คงไม่ได้ว่าทุกร้านแม่ค้าปากจัดหรอก แต่แต่คนเป็นแม่ค้าพี่นึกออกไหมผมว่าถ้าทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่แค่บางลำพูอะทั่วไปอะ
ค่ะ อา ๆ ๆ ๆ
ด้วยความที่เราพูดกันภาษาบ้านๆสบถบ้าง ความสนิท
อา
สนมกับลูกค้าที่เจอกันทุกวันข้างร้านบ้างเถียงด่ากันภาษาเพื่อนอะไรบ้าง
อือ ๆๆ
ผมโตมาอย่างนั้นตั้งแต่เด็กไงพี่ มันเลยกลายเป็นแบบเด็กแบบปากแบบตลาดอะ
นี่ได้วิชาจากคนรอบข้างนะ
ใช่แล้วและและและคนแถวนั้นชอบแกล้งพอรู้ว่าผมปากหมาก็ยิ่งแกล้งแบบผมเป็นเด็กตัวเล็กๆเงี้ยผมจะเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันก็จะแกล้งเอามีดอีโต้ตีเขียงดังๆพอผมได้ยินผมก็จะแบบอวยพรเขาว่ารวยเขาผู้ใหญ่ยิ่งชอบไงผู้ใหญ่สมัยก่อนชอบแกล้งเด็กแย่ยิ่งเด็กคนไหนแบบมีปฏิกิริยาโต้กลับมาแล้วตลกอ่ะยิ่งชอบแกล้งผมก็อยู่เงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อนๆผมอ่ะขนาดแถวนั้นนะผมมีเพื่อนทุกรูปแบบนะพี่แบบตั้งแต่แบบอยู่เป็นสลัมเพื่อนที่ค่อนข้างจะมีฐานะหน่อยผมมาอยู่ประมาณกลางๆไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ได้ไม่ได้ถึงกับ
อา ก็เป็นคนทำมาหากินน่ะ
เออไม่ได้ถึงลำบากขนาดแบบไม่มีอะไรจะกินแต่ก็ไม่ได้เอะอะว่าจะกินอะไรก็ได้ว่าจะกิน เค เอฟ ซี ทุกมื้ออะไรเงี้ยไม่ได้ว่าแบบนั้นก็เขาพอพอพอกลางๆต้องต้องประหยัด
อืม
อืมก็เพื่อนๆทุกคนน่ะแม้กระทั่งคนที่มีฐานะกว่ากับคนที่อยู่สลัมยังบอกผมเป็นเด็กปากหมาเลยอ่ะพูดไม่คิดด่าปากจัดมากเป็นอย่างนี้เด็กจนวันหนึ่งยังมีคนบอกว่าเรื่องมึงน่าไปทำอะไรเกี่ยวกับปากแต่ถ้าเอาสิ่งเหล่านั้นตอนในยุคนั้นมาพูดตอนยุคนี้โหป่านนี้มันโดนทัวร์ลงแน่นอน
<chuckles>
มันเหมือนไม่มีศิลปะอ่ะเหมือนคุณอยากจะด่าใครก็ด่าแล้วคุณก็บอกคุณเป็นคนพูดตรงซึ่งมันไม่ใช่อ่ะพี่แป้ง
อา
ผมเป็นคนปากอย่างนี้มาตลอด
เราจะรู้ได้ไงว่าคำพูดตรงกับมีศิลปะในการพูดเนี่ยมันแตกต่างกัน
ผมว่าพอด้วยความที่พอเราทำงานมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็การเรียนรู้ในยุคนี้มันเปิดกว้างมากอะแล้วก็วัฒนธรรมหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปการทำงานเราก็ต้องเปลี่ยนถามว่าเรารู้ได้ไงว่าอันไหนเขาเรียกว่าพูดตรงอันไหนเรียกว่ามีศิลปะในการพูดคืออาจจะเป็นจากการฟังคือด้วยความที่เวลาผมทำงานผมก็คงประเมินจากการทำงานตัวเองด้วย
อืม อืม
แล้วด้วยความที่เราอยู่ในคอร์สสัมมนาเยอะเราก็อาจจะได้เรียนรู้จากการที่เราฟังวิทยากรบนเวทีแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆนักธุรกิจหรือคนที่เป็นนักพูดเนี่ยเยอะแยะก็อาจจะทำให้เราได้ได้เรียนรู้มากขึ้น
ฟังเยอะ อืม
ซึ่งผมก็เลยเข้าใจว่าเออการพูดตรงๆกับการพูดแบบมีศิลปะในการพูดอ่ะ มันก็คนละแบบกันนะคือบางคนแบบเช่นคุณว่าเขาอย่างเงี้ยแต่คุณบอกคุณเป็นคนพูดตรง
อืม
แต่บางทีเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่แบบชอบไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยเราก็พูดตรงแต่เราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนคือผมว่ามันก็เป็นเรื่องของศิลปะในการพูดอ่ะ
อืม อืม
อืม
ตอนเด็ก ๆ เราก็คงแบบ ถ้าคำพูดตรง ก็คือสร้างศัตรูไว้
ใช่
รอบด้าน
ใช่ คือบางคนเข้าใจผิดไง การด่าคน การพูดอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ เขาเรียกว่าเป็นคนพูดตรงๆ ซึ่งจริงๆผมว่าบางอย่างการพูดตรงมันไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีหรือไม่หรือต้องทำให้ใครเดือดร้อน ก็เป็นการพูดตรงได้
อืม
เช่นผมบอกว่าเนี่ยโอ๊ยผมชอบคุยกับพี่แป้งมากเลยเนี่ยก็คือพูดตรงๆ ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร
อืม
แต่เวลาเราไปเจอเขาพี่โอ้โฮทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทาครีมอะไรเลยเฮ้ยพูดตรงแต่มันใช่เหรอวะในสิ่งที่ต้องพูด
อาๆ
มันก็ไม่ใช่อะพี่แป้ง